ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ของเขา
ใช่ของเรา ของเขา ได้ยินแต่เสียงครับ ตัวยังไม่มาครับ โอ้ น่าจะเล็กมาก เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าตัวเล็กขนาดไหน ยาวสุดใช่ไหมครับ อันนี้ครับ
อันนี้ขยาวสุดครับ
กี่เมตรครับเนี่ย 500
480
โอ้ยเกือบแล้วนะ 500 มาแล้วครับ แน่จริงปล่อยมือนี่น้อง เออ งั้นเลย
จ๊ะเอ๊ะ
เจ๋งมากครับ เจ๋งมาก โอ้โห
บำบัดอาการสมาธิสั้น